คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวคุณยังไม่ดีพอ ยังไม่เก่งพอ ยังไม่สวยพอ ยังไม่สำเร็จพอ คุณอาจจะกำลังทำงานอยู่ดีๆ แล้วเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมรุ่น บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนโพสต์ภาพเที่ยวญี่ปุ่นทุกเดือน บางคนเพิ่งออกรถคันใหม่หรือซื้อบ้านหลังแรก คุณมองตัวเองแล้วก็เผลอคิดในใจว่า ฉันยังไม่ไปถึงไหนเลย คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตของคุณกำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆ แต่คุณยังต้องทำตัวให้เหมือนว่าทุกอย่างปกติดี เราทุกคนล้วนเคยมีรอยร้าว อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ล้มเหลว ความสัมพันธ์ที่จบลง ความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง หรือแม้แต่ความรู้สึกว่า ฉันยังไม่ดีพอ และในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างถูกออกแบบให้ต้องสมบูรณ์ เราจึงพยายามซ่อนรอยแทนที่จะเข้าใจมัน แต่วาบิซาบิ ปรัชญาญี่ปุ่นโบราณกลับสอนเราว่า รอยร้าวเหล่านี้แหละ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความงามในแบบของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานนี้ ผมต้องนำเสนอโปรเจกต์สำคัญผ่านซูมต่อหน้าทีมผู้บริหาร เราสอนกันมาหลายวัน เอกสารทุกหน้าถูกเช็คซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ระหว่างการ present อินเทอร์เน็ตที่บ้านดันหลุด หน้าจอดับ เสียงขาดหาย สไลด์ค้างอยู่ที่หน้าแรก และสิ่งเดียวที่ผมได้ยิน คือหัวใจตัวเองที่เต้นแรงผิดปกติ ผมรู้สึกพังในแบบที่ไม่สามารถ reboot ระบบได้ทันที แต่หลังจบงานเพื่อนร่วมทีมกลับบอกว่า ไม่มีใครจำได้หรอกว่าสไลด์ค้าง ทุกคนแค่ประทับใจที่คุณไม่หายไป วินาทีนั้นผมนึกถึงภาพถ้วยชาญี่ปุ่นที่แตก และถูกซ่อมด้วยเส้นทอง ไม่ใช่เพื่อซ่อนรอยร้าว แต่เพื่อย้ำให้เห็นว่ามันเคยแตกและยังอยู่ต่อได้ และไม่ใช่แค่เราที่เคยเจอแบบนี้ น้องคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยบอกผมว่า ตอนนี้ตัวเธอเหมือนอยู่ตรงกลางของชีวิต ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เธอรู้สึกด้อยค่า เพราะเพื่อนในรุ่นหลายคนมีงานทำมีเป้าหมายชัด แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบอะไรด้วยซ้ำ ในสังคมที่เร่งให้คนสำเร็จเร็วๆ การยังไม่รู้คือสิ่งที่ถูกตีตราว่าล้มเหลว แต่ในมุมของวาบิซาบิ การยังไม่รู้คือพื้นที่ที่งอกงามได้ พี่อีกคนที่ทำงานสายครีเอทีฟวันหนึ่งไลน์มาหาผมแล้วบอกว่า ฉันเบื่องานที่ทำแต่ก็ไม่กล้าออก เพราะกลัวจะดูล้มเหลว พอเลื่อนดูใน LinkedIn ทุกคนดูประสบความสำเร็จไปหมด แต่เธอกลับรู้สึกว่าชีวิตตัวเองยังเหมือนไม่ไปถึงไหน แต่เราลืมไปว่า LinkedIn คือแกลเลอรี่ของความสำเร็จ ไม่ใช่พื้นที่โชว์ความจริง เราเลยเอาความไม่สมบูรณ์ของตัวเองไปเทียบกับภาพแต่งของคนอื่น ถ้าเรากล้ากลับมาดูตัวเองด้วยสายตาของวาบิซาบิ เราอาจจะเห็นว่าความสับสนของเราตอนนี้ไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือจุดพักที่ให้เราได้ฟังตัวเองก่อนจะไปต่อ เคยไหมครับ ที่กลับบ้านไปเจอถ้วยชามบางใบ ที่แม้จะบิ่นเล็กน้อย แต่แม่ยังเก็บไว้ใช้ แม่บอกว่ามันอยู่กับบ้านเรามาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย มันไม่ใช่แค่ถ้วย แต่มันคือความทรงจำคือเรื่องราว รอยร้าวเหล่านี้แทนที่จะเป็นเหตุให้โยนทิ้ง กลับกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เก็บไว้ และนี่คือหัวใจของวาบิซาบิอย่างแท้จริง ในยุคที่ เอ ไอ ทำงานแทนเราได้เกือบทุกอย่าง ในยุคที่ชีวิตถูกจัดเรียงอย่างสวยงามลงบนหน้าจอ เราอาจลืมไปว่า ความไม่สมบูรณ์คือสิ่งเดียวที่ทำให้เราเป็นมนุษย์จริง ๆ เพราะมันคือความเปราะบาง ความพลาด ความยังไม่พร้อม แต่มันก็คือเรื่องจริงที่เราใช้เชื่อมต่อกัน วันนี้ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตคุณยังไม่เข้าที่ ยังไม่เป๊ะ ยังไม่สมบูรณ์ อย่าลืมว่าวาบิซาบิไม่ได้มองว่านั่นคือปัญหา แต่มองว่านั่นแหละคือความงามที่แท้จริงที่ไม่ต้องซ่อมให้เรียบ แค่ยอมรับและกล้าจะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน คำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคุณกลับไปคิดคือ แล้วในตัวคุณล่ะ มีรอยร้าวตรงไหนที่คุณยังไม่กล้ามองว่าเป็นแสง เพราะบางทีสิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนใคร อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณพยายามสร้างให้ดูดี แต่มันคือสิ่งที่คุณเคยซ่อน เพราะคุณคิดว่ามันคือข้อเสีย และในตอนต่อไป เราจะมาพูดถึงความช้า ความช้าที่อาจเป็นพลังวิเศษของคนยุคใหม่ ที่ถูกลืมในโลกที่ถูกเร่งให้เร็ว แล้วพบกันในตอนหน้า ขอให้คืนนี้คุณมองรอยร้าวของตัวเองด้วยสายตาดวงใหม่ สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่า แม้คุณจะทำทุกอย่างเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อน แต่กลับรู้สึกว่าเหนื่อยมากกว่าเดิม คุณทำงานไวขึ้น ใช้ เอ ไอ ช่วยสรุปรายงานใน สามสิบ วินาที สั่งของออนไลน์ได้ในคลิกเดียว ตอบแชทพร้อมกัน สาม กลุ่ม และยังฟังพอดแคสต์ด้วยได้ แต่คุณกลับไม่เคยได้อยู่กับสิ่งที่ทำเลยจริง ๆ เพราะทุกอย่างเร่งมากจนหัวใจก็ตามไม่ทัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ เรามาทบทวนในตอนก่อนหน้ากันสักเล็กน้อย ในตอนแรกของซีรีส์นี้ เราได้พูดถึงรอยร้าวที่เกิดขึ้นในชีวิต และเรียนรู้ว่าวาบิซาบิสอนให้เราเห็นความงามในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ เราไม่จำเป็นต้องรีบซ่อม ไม่ต้องซ่อน แต่แค่ยอมรับว่านี่แหละคือมนุษย์ และใน อี พี สอง นี้เราจะพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งที่วาบิซาบิให้ความสำคัญ นั่นคือความช้า ซึ่งอาจฟังดูสวนกระแสในโลกปัจจุบัน แต่จริงๆ แล้วมันคือพลังลับที่เราทุกคนโหยหาโดยไม่รู้ตัว ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีก่อน ช่วงที่ทุกคนเพิ่งเริ่มทำงานจากที่บ้าน ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่คิดว่า นี่แหละโอกาสทองของ productivity ผมจัดตารางแน่นทุกวันตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึง สี่ ทุ่ม เช้าเขียนงาน สายประชุม บ่ายตอบอีเมล เย็นเรียนออนไลน์ รวมถึงลองใช้แอป Pomodoro Timer Meditation App Productivity Tracker ทั้งหมดเพื่อทำให้ชีวิตมีประสิทธิภาพที่สุด แต่สิ่งที่ผมไม่ได้วางไว้ในตารางคือ เวลาหยุดคิด จนวันหนึ่ง ผมลุกจากหน้าจอ แล้วนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างห้องครัว มีถ้วยชาร้อนอยู่ตรงหน้า ไม่มีมือถือในมือ ไม่มีโน้ตบุ๊ก ไม่มีเสียงแจ้งเตือน ในตอนนั้นความเงียบเข้ามาเต็มห้อง แล้วรู้สึกว่าผมได้กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง ไม่ถึง ห้า นาที แต่รู้สึกเหมือนหัวใจได้พักมาหลายวัน และนี่คือจุดที่ทำให้ผมเข้าใจว่า ความช้าไม่ได้ขัดกับความก้าวหน้า แต่มันคือพื้นฐานของการเติบโตอย่างมีคุณภาพ เบธ เคมตันพูดถึงพิธีชงชาญี่ปุ่นว่า มันไม่ใช่แค่การรินน้ำร้อนใส่ใบชา แต่มันคือการสร้างพื้นที่เงียบให้หัวใจได้ฟังตัวเองอีกครั้ง ขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันเพิ่งได้ฟังมาไม่นานนี้ น้องคนหนึ่งในทีมเพิ่งลาออกจากงานประจำที่เงินเดือนดี เพราะรู้สึกว่าเขากำลังกลายเป็นเครื่องจักร เขาเล่าว่าในแต่ละวันเขาแทบไม่ได้หยุดหายใจ ตอบเมลตอนเช้า ประชุมตอนเที่ยง รีบกินข้าวเที่ยงใน ห้า นาที แล้วเข้าสายอีก กลับบ้านมาก็ยังต้องตอบแชทหัวหน้าตอนสามทุ่ม จนวันหนึ่ง เขาลาออกแบบไม่มีแผนสำรอง แล้วซื้อจักรยานมือสองมาคันหนึ่ง เขาขี่จักรยานไปริมแม่น้ำทุกเช้าโดยไม่แตะโทรศัพท์เลย แค่ปั่นไปฟังเสียงลมดูต้นไม้ เขาบอกว่ามันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่รู้สึกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ คำว่าชีวิตของเขาไม่ได้หมายถึงการมีชื่อเสียง เงินเดือน หรือความสำเร็จ แต่มันหมายถึงการได้อยู่กับตัวเองอย่างรู้สึก ในโลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทุกอย่างเร่งรีบ ที่เราต้องแข่งกับอัลกอริทึม แข่งกับเวลา แข่งกับคนอื่น การช้าลงอาจเป็นการกล้าหาญมากกว่าการก้าวหน้า คุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในชนบท หรือหนีไปปฏิบัติธรรมเพื่อหาความสงบ บางทีเพียงแค่ตั้งเวลา ห้า นาที วางมือถือลง แล้วฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง นั่นแหละก็คือพิธีชาในแบบของคุณ และนี่คือบทเรียนสำคัญของวันนี้ ความเร็วอาจทำให้เราทำได้มากขึ้น แต่ความช้าทำให้เราเข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะในที่สุดแล้ว การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องทำไม่ได้แปลว่าเรามีชีวิตที่มีความหมาย ก่อนจบตอนนี้อยากชวนให้คุณลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้มีช่วงเวลาเงียบๆที่ได้อยู่กับตัวเองหรือยัง บางที ห้า นาทีของความเงียบอาจให้คำตอบที่คุณหาไม่เจอในเสียงใด ๆ และในตอนถัดไปเราจะไปต่อกับหัวข้อ ความกล้าที่จะยังไม่เสร็จ เพราะชีวิตไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต้องรีบปิดให้จบ แต่คือพื้นที่ที่เปิดให้เราค่อยๆเติบโต แล้วพบกันในตอนหน้า ขอให้คืนนี้คุณได้นั่งจิบชาสักถ้วย อย่างช้าๆ และมีความหมาย สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตของคุณยังไม่ไปถึงไหนเลย ไม่มั่นคงพอ ไม่ประสบความสำเร็จพอ ไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอะไร หรือจะไปทางไหนต่อดี และในขณะที่คุณยังลังเลอยู่ตรงทางแยก โลกก็เหมือนจะเร่งให้คุณ รีบตัดสินใจ รีบสำเร็จ รีบไปให้สุด แต่ถ้าช่วงชีวิตที่ยังไม่เสร็จดี คือช่วงที่มีค่ามากที่สุดล่ะ ทบทวนตอนที่แล้ว เราได้พูดถึงความช้า ว่าในโลกที่ทุกอย่างถูกเร่งให้เร็วขึ้น ความช้าคือทักษะที่ทำให้เราได้กลับมาฟังเสียงของตัวเอง วันนี้เราจะชวนคุณอยู่กับความไม่เสร็จ อย่างกล้าหาญและไม่ต้องรู้สึกผิด เรื่องเล่าของความคลุมเครือ มีเพื่อนคนหนึ่งของฉันชื่อแนน อายุ ยี่สิบเก้า ลาออกจากงานที่ทำมา ห้า ปี เธอไม่แน่ใจว่าจะเรียนต่อดีไหม จะเปลี่ยนสายอาชีพดีไหม เธอบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ตรงกลางของวงเล็บ ไม่มีบทสรุป หลายคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่า ภาวะล่องลอย หรือ quarter life crisis แต่ในสายตาของวาบิซาบิ นี่อาจไม่ใช่ช่วงที่ต้องหลุดพ้นเร็วๆ แต่มันคือพื้นที่สำหรับการงอกงาม เบธแคมตันเขียนไว้ในหนังสือว่า "Incompleteness is not a problem. It's a space where possibility lives." โลกแห่งความคาดหวังที่อยากให้คุณรีบเป็นอะไรสักอย่าง ปี สองพันยี่สิบห้า คนรุ่นเราต้องตอบคำถามใหญ่เร็วขึ้นเรื่อยๆ จะเรียนอะไร จะทำงานอะไร จะเป็นคนแบบไหนในอีก ห้า ปี แล้วถ้าเราตอบว่ายังไม่แน่ใจ เรามักจะถูกมองว่าไม่มีทิศทาง แต่ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกคนจะมีคำตอบในวัย ยี่สิบห้า หรือแม้แต่ สามสิบห้า และนั่นก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีคุณค่า ต้นไม้ไม่ได้เติบโตทันทีที่หว่านเมล็ด วาบิซาบิสอนให้เรายอมรับว่าทุกอย่างล้วนอยู่ระหว่างทาง เหมือนสวนญี่ปุ่นที่ถูกออกแบบให้ดูไม่สมบูรณ์ ต้นไม้ที่ยังโค้งอยู่ หินที่ถูกวางไว้ไม่ตรงแนว ทางเดินที่ไม่สิ้นสุด ความไม่สมบูรณ์นั้นไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือความตั้งใจ เพราะชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเร่งให้เสร็จ แต่มันคือกระบวนการที่เราต้องมีส่วนร่วม ตัวอย่างจากชีวิตจริง มีน้องในคลาสที่ผมสอน เขาบอกว่า หนูรู้สึกกดดัน เพราะเพื่อนบางคนมีธุรกิจแล้ว บางคนได้ไปต่างประเทศ แต่หนูยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าชอบอะไร ผมบอกเขาว่า ถ้าตอนนี้เธอกำลังตั้งคำถามอยู่ แปลว่า เธอมีชีวิตอยู่จริง ๆ เพราะคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลย นั่นแหละน่ากลัวกว่า การยังไม่เสร็จไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า ทุกคนล้วนอยู่ในระหว่างการเดินทาง ความไม่แน่นอนคือสนามฝึกของความกล้าหาญ คุณไม่ต้องรีบเป็นใครสักคน เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ชีวิตไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต้องทำให้เสร็จภายในกำหนดส่ง แต่มันคือพื้นที่เปิดให้เราได้เติบโตในแบบของเรา วันนี้เราได้พูดถึงความกล้าที่จะยังไม่เสร็จ ซึ่งในโลกที่ทุกอย่างดูเร่งรีบ และทุกคนดูเหมือนจะมีเส้นทางชัดเจน เราอยากชวนให้คุณกลับมาถามว่า ฉันกำลังเร่งตัวเองเพื่อไปถึงอะไร You are allowed to be both a masterpiece and a work in progress. Beth Kempton. คุณกล้าพอไหม ที่จะยืนอยู่กับความไม่ชัดเจน และยังคงรักตัวเอง แม้ชีวิตจะยังไม่เสร็จ ตอนหน้าเราจะไปต่อกับบทสุดท้ายของซีรีส์นี้ ในหัวข้อ ความงามในสิ่งธรรมดา แล้วเราจะพบว่า บางทีความสุขอาจไม่อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในถ้วยกาแฟธรรมดา บนโต๊ะไม้ตัวเดิมของเรานี่เอง แล้วพบกันในตอนหน้า และอย่าลืมว่า ระหว่างที่ยังไม่เสร็จ คุณก็มีคุณค่าทุกวินาที สวัสดีครับ ลองย้อนนึกถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันมาตลอด สาม ตอนก่อนหน้า เราเริ่มต้นด้วยการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เราชะลอจังหวะชีวิตเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น และเรากล้าพอที่จะอยู่กับความคลุมเครือและความไม่แน่นอนของชีวิต และวันนี้เรามาถึงตอนสุดท้ายที่จะพูดถึง ความงามของสิ่งธรรมดา สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด แต่เรากลับมองข้ามมันอยู่บ่อยครั้ง มีอยู่คืนหนึ่ง ผมกลับถึงบ้านหลังจากวันที่วุ่นวายมากๆ ประชุมทั้งวัน แชทไม่หยุด หัวสมองล้าแบบที่เรียกว่า เบิร์นเอาท์เงียบๆ ผมไม่ได้อยากทำอะไรเลย เลยแค่หยิบซุปที่เหลือในตู้เย็นมาอุ่น แล้ววางไว้ในถ้วยใบหนึ่งที่มีรอยบิ่นเล็กๆด้านข้าง ตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นถ้วยใหม่ เพราะมันดูไม่สวยเลย แต่สุดท้ายก็ใช้มันนั่นแหละ ระหว่างที่กำลังจิบซุปในห้องเงียบๆ แสงไฟจากเคาน์เตอร์ห้องครัว สะท้อนลงบนรอยบิ่นของถ้วยพอดี ผมนึกถึงคำว่า คินสุกิ ศิลปะญี่ปุ่นที่ใช้ทองซ่อมถ้วยที่แตก เขาไม่ได้พยายามปิดรอยร้าวนั้น แต่กลับขับให้มันโดดเด่น เพราะเขาเชื่อว่า ความเสียหายไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประวัติศาสตร์ และในวินาทีนั้น ผมรู้เลยว่า แม้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะธรรมดา แต่ถ้าเรามองให้ลึกพอ เราจะเห็นความงามซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ ในโลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่อะไรๆก็แข่งขันกันขึ้นหน้าฟีด คนเรามักจะวัดคุณค่าของตัวเองจากยอดไลค์ยอดแชร์ เราเคยชินกับการหาความหมายจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น เช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง การย้ายไปอยู่ต่างประเทศ การซื้อของแพงๆ แต่ชีวิตจริงของเราส่วนใหญ่ไม่ได้มีไฮไลท์ทุกวัน มันคือช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาที่เราเลื่อนผ่านโดยไม่รู้ตัว เหมือนเสียงน้ำไหลตอนล้างจาน แสงแดดยามเช้าที่ส่องลอดผ้าม่าน หรือเสียงหัวเราะของคนข้างๆ ที่เราลืมขอบคุณ เบธ เคมตันเขียนไว้ในวาบิซาบิว่า สิ่งธรรมดาจะกลายเป็นพิเศษเมื่อเราใส่ใจมองมันจริงๆ ลองคิดดูสิว่า วันนี้คุณเคยรู้สึกซาบซึ้งกับลมหายใจของตัวเองไหม คุณเคยชื่นชมถ้วยกาแฟธรรมดาที่คุณใช้ทุกวันหรือเปล่า หรือคุณมัวแต่รอให้ชีวิตจริงเริ่มต้น โดยไม่รู้เลยว่ามันเริ่มขึ้นทุกครั้งที่คุณลืมตาตอนเช้า สิ่งธรรมดาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องอดทนผ่านไป แต่มันคือส่วนใหญ่ของชีวิตที่รอให้เราเห็นค่า เพราะถ้าเรารู้จักชื่นชมสิ่งเล็กๆได้ เราก็จะไม่มีวันขาดความสุขในแต่ละวัน ลองนึกถึงพ่อแม่ที่เตรียมกับข้าวทุกวัน เพื่อนที่ส่งข้อความถามว่าถึงบ้านหรือยัง หรือแม้แต่ตัวคุณเองที่ยังตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ แม้จะเหนื่อยก็ตาม ทั้งหมดนี้คือวาบิซาบิ ความงามที่ไม่ได้ถูกจัดฉาก แต่เกิดขึ้นเองในความจริงของชีวิต ก่อนจบขอทิ้งคำถามให้คุณคิดเล่น ๆ ว่า ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนว่าทุกวินาทีคือของขวัญ เราจะมองอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และขอปิดท้ายด้วยคำพูดของ จี เค Chesterton ที่ผมชอบมาก The most extraordinary things in the world is an ordinary man and an ordinary woman and their ordinary children. ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับซีรีส์นี้ หวังว่าคุณจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้มีคุณค่า แต่แค่กลับมาเห็นคุณค่าที่มีอยู่แล้วในตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องพร้อม ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่มีชีวิตอย่างแท้จริง และนั่นก็เพียงพอแล้ว